คำเตือน คลิปนี้มีเสียงที่โคตรจะดัง และถ้าใครใส่หูฟังอยู่ ไม่แนะนำให้รับชมในแบบปรับเสียงดังมากเกินไป ทางที่ดีควรเปิดเสียงในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จากใจ editor หูแตก
ว้าวว้าวจุกรูจุกรู โอเคครับทุกคนแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกมโอเคครับทุกคนแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม My Voice Zoo นะครับผมโอเคเกมนี้ก็เป็นเกมพากย์เสียงให้สัตว์แต่ละตัวซึ่งกำลังเป็นกระแสและเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนดูจะไปเห็นคลิปคนอื่นมาก่อนหน้านี้ยังนะแต่ว่าผมบอกกันเลยว่าเดี๋ยวผมจะเป็นนักพากย์เสียงสัตว์ที่เหมือนเป๊ะแบบ 100% หรือ 99.9 999,999% นะครับ <laughs> เยอะไปไหนวะเนี่ย โอเคมา โอเคตอนนี้ก็จะมีตารางให้เลี้ยงสัตว์นะครับก็จะเป็น อะไรไม่รู้นะครับมีหัวด้วยอย่างนี้ไก่แน่นอนเฮ้ยทำไมได้เป็ดอ่ะจริงๆมันก็คือเป็ดนั่นแหละ นี่ก็คือเขาก็จะมีทรงมีเสียงให้เราบันทึกด้วยแต่แบบออกกรอกชื่อก่อนเป็ดเป็ดเป็ดชื่ออะไรดีเป็ดเป็ดเป็ดชื่อบอนเต้ บอนเต้โอเค จัดไปครับ เป็ดชื่อบอนเต้เอาใหม่เอาใหม่ มา เฮ้ยเอ้าตั้งชื่อไปแล้ว ไหนไม่เห็นร้องเลย มา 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 โอ้ เดี๋ยวนะ มา เปลี่ยนเสียงไงอะ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เป็ด แกวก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  ค่อยมีทรงขึ้นมานิดนึงนะครับโอ้โหแกวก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 อ๋อทุกครั้งที่ร้องจะได้5 เหรียญโอเคซึ่งตอนนี้เราได้ธุรกิจใหม่แล้ว หยุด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  โอเคโอเค ตัวต่อไป30นี่ แกะ แกะชื่อ อะไรดีวะชื่อ นี่ละกัน ดึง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 ดังดึงดังอ่ะดึงดังอ้าว แป๊บเขียนผิด ดึงนะ มา ผมว่าเสียงเนี้ยแหละพอกำลังพอเหมาะพอดีนะครับเสียงประมาณนี้นะครับไหนเราไปเยี่ยมหาแกะหน่อย <laughs> โคตรถูกใจ ไหน แกะอยู่กับ เป็ด ไหนไหนดึงดังกับบอนเต้ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอเค ตัวต่อไปผมข้ามเลยได้ปะ ตัวนี้แล้วกันตัวนี้จะได้เยอะหมาป่า อ๋อสุนัขจิ้งจอกนะครับตัวที ได้แหละได้แหละ โคตรฮา นี่แหละฟาร์มเงินเร็วๆครับ วิธีฟาร์มเงินเร็วๆ ตัวต่อไป แพะแรดเหรอ ว้าเปล่าแกวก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 อันนี้เป็ดปะ อันนี้เป็ดปะแป๊บแป๊บแป๊บแรดแรดร้องไงวะ ค่อยเหมือนหน่อยครับ โอเค แก๊งสี่ตัวนี้นะครับเราจะมาฟังเสียงแบบเต็มรูปแบบกันนะครับ นกเพนกวิน อ๋อตัวนี้ผมรู้ละร้องไงปรัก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  แพนกวินชื่ออะไรดีเมื่อกี้ลืมตั้งชื่อใช่ปะแพนกวินผมให้ชื่ออะไรดีชื่อไนท์แล้วกันนะครับเท่ดีนะครับแพนกวินผม เฮ้ยแพนกวิน ยิงใกล้กันนี่มา มายิงใกล้ๆกันครับ นี่แหละ ผมได้ทุกอย่างในเวลาเดียวกันนะครับคนดู350อันนี้ร้องไงอะ น่าจะใช่นะครับ อันนี้ชื่ออะไรดีชื่อ อะไรดีทุกคนอ๋อ มี โซ่มีโซ่กา มีโซ่กาค่อนข้างจะญี่ปุ่นผสมเกาหลีนิดนึงนะครับ โอเค โคตรได้อะ โคตรได้อะคนดู แล้วเราอยู่ไกลอ๋อมันก็ร้อง มาแต่ไกลอ่ะ ไอสองตัวนี้เริ่มเปลี่ยนชื่อ โคตรชอบเกมนี้เลยอ่ะ คือไม่มีเกมไหนที่ชอบกว่าเกมนี้ละมันถูกใจผมจัดเลย แค่เกมพากย์เสียงสัตว์แค่เนี้ย ในแผนที่อ๋อมีให้ปลดล็อกด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะเราพากย์เสียงค่ายอ่ะเมื่อสวมใส่ชุด นี้สัตว์ทุกตัวจะส่งเสียงเป็ดอ๋อแสดงว่าเราใส่ชุดนี้แหละดีละเหมาะสำหรับเรา ที่สุดนะครับคนดูข้ามไปเลยไหม850อีกนิดนึงไปตัวนี้ตัวอะไรโอ้ยนกแก้วร้องไงอ่ะอ๋อจุก จุก ยา โอ้แกะลอยเอา แกะข้ามมาหิมะได้เดี๋ยวอ๋อข้ามได้หมดเลย ไหนอ่ะ <laughs> นี่นะครับคือการรีมิกขั้นดีที่สุด แยก ย้ายครับแยกย้ายครับ แยกย้ายครับแยกย้ายครับ โอ้แยกย้ายหน่อยครับแยกย้ายหน่อย มาอยู่ตรงนี้กันนะ แยกย้ายครับแยกย้ายหน่อยครับแยกย้ายหน่อยครับพี่ โอเคเราอยู่ตรงโซนนี้แล้วกันนะมันไม่มีเสียง ซึ่งตัวต่อไปเนี่ยแพงเลยเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับอะไรอ่ะกวางเรนเดียร์ร้องไงวะกลิ้งกลิ้งหรือไงอ่ะแม่แม่แวะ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 แม่แวะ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  ได้แหละค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ดูซิไหนไหนไปดูไปดูไปดู โอ้หนักแต่ละตัวคือหนัก โอเคต่อไป500เหรียญนะครับ500เหรียญครับหมี่ขั้วโลกตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อแล้วเมื่อกี้ลืมตั้งชื่อ <coughs> อันนี้ชื่อว่าหมีดำนะครับ มันสีตัวมันขาวแล้วไงตั้งชื่อให้ไงให้แหวกสีดำครับ หมีร้องไงวะหมีร้องไงอ่ะว้า ได้แหละ โคตรหาแต่ละตัว โอเคโอเค ต่อไปนะครับใช้ 1,000 เหรียญค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ก็เจ็บคอเอาเรื่องอยู่นะคนดู รอเงินครับยาวๆไป อ๋อนี่ไงสองตัวทางซ้ายอ๋อสัตว์จะลองพร้อมกันทั้งหมด 4,000 เหรียญผมว่าน่าจะดีนะคนดูน่าจะชอบอะไรที่มันแบบพร้อมกันแบบเท่ๆนะครับคืออันนี้ไม่ได้ตั้งชื่อวะอ๋อตัวนี้ไม่ได้ตั้งชื่อเดี๋ยวเป็นโอ้ยไม่เอาละโอเคตัวต่อไปดูตัวนี้ที่1,200อันนี้ก่อนกัน ตัวนี้นกฟลามิงโก้นะครับฟางมิง ฟางมิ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 ง ฟางมิงโก้ ตรงตัวเลยครับตัวนี้ไม่ต้องอะไรมากนะครับฟลามิงโก้ร้องไงวะจำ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  โคตรเข้าเส้นอะ โคตรเข้าเส้นแต่ละตัว โอเคโซนนี้น่าจะโล่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราหาสัตว์เลี้ยงมาปล่อยไว้โซนนี้สักตัวหนึ่งละกันเนาะไม่ให้มันเงียบเหงานะครับตัวต่อไปสำหรับกลางวันกลางคืนแถมจริงจังอีกต่างหากมันคือตัวอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไหนตอบได้หรือเปล่าคอมเมนต์มา หมดเวลาครับ เฉลย มันคือตัวเดี๋ยวเราไปซื้ออีกตัวหนึ่งก่อนละกันนะครับคงเป็นงานอดิเรกชอบลอยสูงสูงแล้วมองจากข้างบนตัวนี้คือตัวอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยเดี๋ยวผมเฉลยตัวเก่าก่อนละกันนะครับนกฮูบ ร้องไงวะ นกฮูบชื่ออะไร ฮูกี้ละกันฮูกี้ฮูกี้ฮูกี้ละกัน ได้แหละ โคตรถูกใจอ่ะ นี่ไงน้องฮูกี้ น้องฮูกี้น่ารักมากเลย โอเค อันเนี้ยน่าซื้อถ้ามันลองพร้อมกันทั้งหมด 4,000 เหรียญก็น่าจะคุ้มอยู่นะ ถ้าผมดู โอเค อุ้ย เราซื้อช้างเลยไหม เดี๋ยวรออีกสักแป๊บเดี๋ยวซื้อช้างก่อนเลยละกันค่อนข้างที่จะเล่นแบบเป็น step ที่สุดนะครับช่องเราไม่มี ไม่ตามเอ้ยหยุดร้องดิ ค่อนข้างที่จะตาม step นะครับเพราะช้างนะครับน่าจะมา drop โซนนี้นะถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าโซนนี้มันโล่งมากเลยนะครับต้องแต่งือไล่จมูกถึงกลายเป็นงือได้เนี่ย สลัดตกหล่นนิดนึงหรือว่าเราตัวต่อไปเอ้ยอันนี้ 2,800 อันนี้คืออะไรอ่ะเอาช้างก่อนละกันนี่อุ้ยทายถูกด้วยผมเก่งไงช้างร้องไงวะช้างชื่ออะไรดีช้างชื่ออีกละกันอีก มันไม่น่าดูคลิปนี้แหละผมเดานะช้างร้องไง เห็นไหมผมนักพากย์ตัวตึงนะ ว่าละต้องมาอยู่โซนนี้ เห็นไหมช้างได้เท่าไหร่อ่ะ23ต่อ7วิ นี่เอาไว้มุมนี้แล้วกันที่แก้ฟลามิงโก้เลยนะครับอ่ะเรามาเฉลยตัวนี้ก่อนดีกว่าผมว่าเป็นนกนะ นกอินทรีครับนกอินทรี กูเป็นนกอินทรี อ่ะค่อยๆแล้วกันนะแรด เสียงแบบนี้แน่นอนนะครับแรดใบเฮ้ยมันคือใบรับรองเสียงผมเพิ่งเห็น แรดชื่ออะไรดีแรดชื่อ ฟิโก้ฟิโก้ ได้เลยเสียงแบบเนี้ยโอเคจัดไปโอ้ยแรดหน้าซิกมาจัด แต่ไปสำรวจแรดโอเคนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรให้คนดูเม้นละกันนะครับเคล็ดลับผิวลื่นเนียน ก็ความชุ่มชื้นตามธรรมชาตินะสิ ตัวอะไรครับใครตอบถูก เดี๋ยวผมไปกดใจนะคอมเมนต์ให้โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามมาอยากให้ผมทำอะไรต่อนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง1ไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปลงให้เลยครับบ๊ายบายเจอกันครับ
<laughs>